งาน Kon Surin Tamdee เรากับทีมงาน Kon Surin Tamdee ก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี ไปร่วมงานบุญร้อยวันของ คุณพ่อ ของพันเอก ปรัชญาลาภวิเศษก็คือจ่าสิบเอกบุญเลิศลาภวิเศษที่ท่านเสียชีวิตไปก็ไปทำบุญร้อยวัน เราก็ได้ทราบข่าวว่า ท่านสสล้ำเลิศปัวประทโชติท่านป่วย เราก็ตกใจว่าท่านก็เป็นคนทำงาน แบบเต็มที่ตามที่เราสัมผัส เราได้ไปร่วมงานกับท่านหลายๆครั้ง ทั้งทีมงาน Kon Surin Tamdee พอเราได้ทราบข่าวนั้นเราก็รีบ ตีรถกลับจากจังหวัดอุบลเพื่อจะมุ่งหน้ากลับมาสุรินทร์ เพื่อที่จะมาดูอาการป่วยของท่าน แล้วอาการป่วยเป็นยังไงดีขึ้นเนาะท่านสส
ครับก็นอนสองคืนคืนที่สามนี่ดีขึ้นแล้วแหละ
นี่คือสาม
ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอาการ อาการเป็นไง
ไอพักผ่อนไม่เพียงพอไอ
อือฮึ
แล้วก็อาหารเป็นพิษ
อือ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 
สองอย่างอย่างหนักเลยถ่ายยี่สิบกว่าครั้งเราอยู่ไม่ได้ต้องต้องมานอนโรงพยาบาล
อืม อืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าอืม
เหนื่อยมากเพลียมากนี่ยังยังไม่เริ่ม
เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนมากครับร้อนมากการรับประทานอาหารนี่เราต้องระมัดระวังด้วยท่านสส
ครับ
เพราะหนึ่งภารกิจเรามันก็เยอะ มันไม่ใช่ว่าเราจะ ภารกิจอยู่ในพื้นที่เสร็จแล้วก็ไหนจะประชุมสภาไหนจะเนาะ ก็การเดินทางทั้งไปและกลับมันก็ใช้เวลาที่อันนี้ยาวนานวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้นำกระเช้ามามอบให้ท่านสส นะฮะคนโปรดในดวงใจของเราฮีโร่นะครับฮีโร่ของ Kon Surin Tamdee เราก็เคยร่วมงานกันบ่อยๆครับวันนี้เราก็ได้
ครับ ครับอ๋อขอบคุณมากๆเลยกำลังใจครับ
นำมามอบ ให้ท่านครับผม
ครับ
ให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
ครับ
หายไวหายไว
ให้หายเร็วๆจะได้ไปดูแลชาวบ้านช่วงนี้ชาวบ้านก็มีอุปสรรคพายุบ้างอะไรบ้างโอ้หลายอย่างหลายอย่างครับหลายอย่าง
โอ้เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายเลย
ครับ หลายอย่างที่ว่าท่าน
ไม่มีเวลาไปเยี่ยมชาวบ้านเลยเนี่ย
อืม พอสส
ครับ
เขตก็กว้างเนาะเขตก็กว้างเป็นสสเขตหก
ครับ
ของพรรคภูมิใจไทยของเรานะครับในเขตหกนะสังขะศรีนรงค์ก็คาบเกี่ยวสีขอบางส่วนนะครับวันนี้ เราก็ได้ยินข่าวเราได้มาเห็นหน้าท่านสสเราก็ดีใจว่าเออเอาดีขึ้นเพราะเห็นว่าส่งไปในไลน์ที่มีที่ครอบในการใช้ออกซิเจนการหายใจนะครับ
อ่า
วันนี้เราก็เห็นสุขภาพร่างกายของท่านสส ท่านก็ดีขึ้น
ฟื้นแล้วครับ
ท่านสสมีอะไรที่จะฝากไปถึงพี่น้อง เขารอดูต้นทางว่าท่านสสเราเออไปไหนเออและท่านสสมีอะไรก็ผ่าน Kon Surin Tamdee ได้เลยวันนี้ครับเชิญเลยครับท่านสส
ครับครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณ
ครับผม
ที่ข่าวสุรินทร์ทำดีเนาะที่มาให้กำลังใจ
ครับผมครับผม ครับผม
ครับก็อีกอย่างก็ ต้องฝาก ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าหายไปไหน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประชุมติดต่อกันสามสี่วัน ไม่ได้พักได้ผ่อนกลับบ้านถึงบ้านห้าทุ่มเป็นเลยยาวเลย
อือฮึ มันไม่อยากบางทีอาหารเรามีอะไรเราก็ทานไงท่านสส
อยู่บ้านไม่ได้ครับ ครับทานด้วยครับ
เราเราไม่ไม่ได้ไปไอ ไม่ได้ไม่ได้ดูว่าอาหารที่เราจะทานไปในอากาศมันก็อย่างว่า
ครับ ครับว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนาะ สองคืนติดต่อกันมีแต่เกือบสว่าง
อือฮึ
ครับทีนี้ก็ วันที่สามก็ลงมติเสร็จก็ ประมาณ บ่ายๆกลับบ้านก็เดินทางมาทานข้าวมาเรื่อยๆอากาศร้อนก็ทานน้ำมาเรื่อย
อืม
ก็เอ๊ะรู้สึกว่าท้องไส้ไม่ค่อยดี
อืม
ครับ ส่วนหนึ่งก็ไอ ส่วนหนึ่งก็ ถ่ายเป็นเหลวมาเรื่อยๆจนถึงบ้านห้าทุ่มกว่า ก็หนักเลยทั้งคืนครับหนัก
อืม
ถ่ายทั้งคืนเลยโอ้อยู่ไม่ได้แล้ว ครับก็ต้องมานอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบยี่ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้ว
สามวันครับ
ครับ
ครับวันนี้
ก็ดีขึ้นส่วนหนึ่งก็ เสร็จจาก รักษาสุขภาพก็ได้ออกก็จะลงพบปะพ่อแม่พี่น้อง
เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ไปไหนครับ
เหมือนเดิมกิจกรรม
คิดถึงตลอดครับเป็นห่วงคิดถึงมากมากเลยนี่ ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรม
เพราะมันเป็น ครับครับกิจกรรม
ไม่ได้ไปดูแลคิดถึงมากเป็นห่วงมาก
ครับวันนี้เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดี เราได้ทราบข่าวเราก็ตีรถจากจังหวัดอุบลมาที่สุรินทร์เพื่อที่จะมาดูอาการของ
มาเยี่ยมท่านด้วย
ท่านสส ครับว่าอาการเป็นยังไงตอนนี้เราก็ทราบว่าอาการท่านก็ดีขึ้นแล้วเราก็ภูมิใจนะครับให้ท่านหายจากการเจ็บป่วยเร็วๆท่านจะได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในเขตหกเขตเลือกตั้งของท่านครับวันนี้เราก็ได้มาให้กำลังใจท่านสส นะวันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนมีนาวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองท่านสสให้ท่านสส
ครับครับ ครับ ครับ
ขวัญใจประชาชนของเราสสติดดินหายเร็วๆจะได้พบปะชาวบ้านเราได้สวัสดีครับพี่น้องโอกาสหน้าเดี๋ยวท่านสสหายจะไปพบปะพี่น้องเช่นเดิมสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงเหมือนเดิมครับ <laughs>